คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ความคิดของเราเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเราได้จริงๆเหรอคะ แบบการที่เราเลือกจะคิดบวกหรือคิดลบเนี่ย มันมีผลมากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่เรียกว่ากรอบความคิด หรือที่เขาเรียกกันว่า mindset นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองคุยเจาะลึกกันดูนะคะว่ามุมมองที่เรามีเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้าง โดยจะอิงจากหลักการแล้วก็งานวิจัยที่อยู่ในเนื้อหาที่เราได้มานะคะ
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
ครับ เรื่องกรอบความคิดนี่ผมว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลกจริง ๆ นะการตัดสินใจของเราหรือแม้แต่วิธีที่เราจะรับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมาจากตรงนี้เยอะเลยครับ การที่เราจะมาสำรวจเรื่องนี้จากข้อมูลที่มีอยู่ ผมว่าน่าสนใจแล้วก็สำคัญมากครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วในเนื้อหาที่เราได้มานะคะ มันชี้ให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลย ระหว่างกรอบความคิดของคนที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จหรือไปได้ไกล กับคนที่อาจจะรู้สึกว่าติดขัดอยู่กับที่นะคะ คือเหมือนกับว่ากลุ่มแรกเขาจะมองเห็นโอกาสแม้แต่ในความล้มเหลวนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มเนี่ยมักจะมองว่าปัญหาคืออุปสรรคใหญ่เป็นกำแพงไปเลย
ใช่ครับใช่ จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าขบคิดต่อ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องว่ามองโลกในแง่ดีแบบลอยๆนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการข้างในเลย จากข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย มันชี้ว่าคนที่มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้จริง ๆ เนี่ยมักจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองได้จริงจังกว่า กลุ่มที่มองว่าเป็นอุปสรรคอย่างเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีข้อมูลที่อ้างอิงถึงงานวิจัยในวารสารPsychological Science ด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาพบว่ากลุ่มคนที่มีแนวโน้มจะคิดบวกเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าถึงตั้ง 30%เลยนะคะ ตรงนี้ทำให้สงสัยเลยค่ะว่าทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนั้น
ครับ สิ่งที่งานวิจัยนั้นชี้ให้เห็นแล้วมันก็สอดคล้องกับข้อมูลอื่น ๆ ที่เรามีด้วยนะครับ คือไอ้ความแตกต่าง 30%เนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่การมองโลกสวยนะ แต่มันมาจากความสามารถในการตีความสถานการณ์ใหม่มากกว่า คือคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้มองว่าความผิดพลาดคือจุดจบไงครับ
อ๋อค่ะ
แต่เขามองว่ามันคือข้อมูล คือบทเรียนทำให้เขามีแนวโน้มที่จะพยายามหาวิธีแก้ปัญหาต่อไป ไม่ล้มเลิกง่าย ๆ ซึ่งไอ้ทักษะการตีความใหม่ หรือที่เรียกว่า reframing แบบนี้นะครับ มันฝึกฝนกันได้จริง ๆ นะ
พอพูดว่าฝึกฝนได้นี่น่าสนใจเลยค่ะ แล้วจากข้อมูลที่ได้มามีแนวทางแนะนำไหมคะว่า เราจะเริ่มฝึกปรับมุมมองแบบนี้ได้ยังไงบ้าง เหมือนกับว่าเราต้องเริ่มจากการตั้งคำถามกับความคิดลบของตัวเองก่อนเลยหรือเปล่าคะ แบบที่เนื้อหาบอกว่าให้ลองถามหาหลักฐาน ว่าความคิดนั้นมันจริงแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลย คือการรู้เท่าทันความคิดตัวเองก่อน เหมือนเราใช้หลักการที่เรียกว่า cognitive reappraisal ที่พูดถึงในข้อมูลที่เรามีนะครับ คือการประเมินความคิดตัวเองอย่างมีเหตุมีผล พอเราเริ่มจับความคิดลบได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปตามที่เนื้อหาแนะนำก็คือ ค่อยๆ ปรับมุมมอง ลองหาแง่มุมที่เป็นบวก หรือเป็นประโยชน์จากสถานการณ์นั้นๆดู ควบคู่ไปกับการตั้งเป้าหมายเล็กๆนะครับ ที่เราทำสำเร็จได้จริงในแต่ละวัน เพื่อสร้างความรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการค่อยๆ สร้างแบบว่ากล้ามเนื้อความคิดบวกให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย แต่ว่ามีสิ่งสำคัญที่เนื้อหาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การคิดอย่างเดียว แต่ต้องมีการลงมือทำควบคู่ไปด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ ลงมือทำ
ครับ การกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองบ้าง แม้ว่าจะกลัวล้มเหลวอยู่บ้างก็ตามนะครับ เพราะนั่นแหละคือกระบวนการเรียนรู้และปรับมุมมองที่แท้จริง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จที่ถูกพูดถึงในเนื้อหานะครับ ที่ต่างก็เรียนรู้จากความผิดพลาดกันทั้งนั้นเลย
งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ก็เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วเรามีอำนาจในการกำหนดทิศทางชีวิตตัวเอง ได้ไม่น้อยเลยนะคะ ผ่านวิธีคิดแล้วก็การกระทำของเราเองนี่แหละ แค่เริ่มปรับมุมมองเล็ก ๆ น้อยๆแล้วก็ลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ก็อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาว
เป็นข้อสรุปที่ตรงประเด็นมากครับใช่เลย แล้วก็ถ้าจะให้ต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้นะครับ อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึง คือข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราดูเนี่ย มันเน้นการปรับกรอบความคิดในระดับบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เน้นที่ตัวเราเอง
ครับ แต่ทีนี้ลองคิดดูว่า ถ้ามันเป็นกรอบความคิดร่วมล่ะครับ กรอบความคิดร่วมของคนในองค์กร ในสังคมหรือในชุมชนอย่างเงี้ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมหรือว่าความสำเร็จร่วมกันของกลุ่มนั้นๆ ได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะสำรวจเพิ่มเติมได้อีกในอนาคตนะครับ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน